กราบสาธุการ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีนะจ้าจ้าจ้าก็ขอกราบสาธุการกับองค์พระเฮานะคะ องค์พระพุทธรูปค่ะที่เพิ่นได้นำมาประดิษฐานไว้ณที่วัดป่าวัดป่าบ้านหนองไร่เฮาแห่งนี้นะคะ วัดป่าบ้านหนองไร่ตำบลหนองสังค่ะอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งว่าเพิ่นก็ก่อตั้งมาได้หลายปีค่ะหลายปีค่ะตั้งแต่เพื่อนๆจ๋าตั้งแต่ปี ที่นี่ก็คือเพิ่นก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ ปีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ แต่ว่าที่มาเป็นศาลาการประเรียนตรงนี้ได้ก็ ก็เริ่มเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีเริ่มเริ่มสร้างมาคือปีปีสี่เก้า ปีสี่เก้าปีห้าศูนย์นะคะสี่เก้าห้าศูนย์ที่เพิ่นเริ่มสร้างศาลาตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ มีความภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมมาสร้างนำเพิ่นนะคะมาได้ร่วมได้สร้างได้เห็นการก่อสร้างการก่อตั้งมาตลอดนะคะ การก่อตั้งมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะที่ยายน้องก็ได้ร่วมได้หยังนำเพิ่นค่ะก็ถือเป็นบุญเป็นกุศลของยายน้องนะคะเด้อยายน้องก็ให้ว่าก็ได้กราบอนุโมทนาสาธุการในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งองค์พระที่เพิ่นมาลงหลักปักไอ้ไอ้ประดิษฐานอยู่ในตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือองค์พระไอ้ พระจอมไตรศาสดาสากยมุนีได้จ้ะเด้อค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้เอามาเอามาประดิษฐานในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะนี่ที่เพิ่นที่เพิ่นเอามาตรงนี้นะคะ เอามาประดิษฐานตรงนี้พอ เอามาศาลาก็ยังบ่ทันได้เสร็จลุล่วงนะคะ แต่ว่าก็เพิ่นก็อัญเชิญอัญเชิญมาไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ ประชาชนชาวบ้านชาวบ้านเฮาก็ได้มาซอยกันมาไอ้ ปิดทองปิดทองมาขัด องค์พระก็จน ให้ว่าเพิ่นสดใสสวยงามถึงขนาดนี้ค่ะงามงามมากเลยค่ะค่ะ เอามาประดิษฐานไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ซึ่งก็ศาลาตรงนี้นะคะพอเป็นศาลาไม้นะคะเป็นศาลาไม้ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็จัดสร้างมาก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อบุญธรรมนะคะค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อบุญธรรม กัลยาโนนะคะเพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสตรงนี้นะคะว่าค่ะซึ่งเพิ่นก็ช่วงค่ะปัจจุบันนี้เพิ่นก็ดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นนะคะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะเป็นไอ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ ประจำอยู่ที่ตำบลหนองสังอำเภอแก่งคอฮะนี่ก็แต่ว่าเพิ่นก็ไปได้ไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเป็นไอ เจ้าคณะอำเภอของอำเภอบ้านแท่นแล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ เป็นพระอุปัชฌาย์ในการอุปสมบท ให้แก่ ญาติให้แก่ พระทุก พระองค์ทุกองค์นะคะทุกทุกรูปนะคะที่เพิ่นที่เพิ่นมาอุปสมบทตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็เพิ่นก็บ่มีโบสถ์นะคะเพิ่นบ่มีโบสถ์สำหรับวัดนี้เพิ่นบ่ได้สร้างโบสถ์นะคะเพิ่นก็จะเอาไอ้ศาลาตรงนี้แหละค่ะเป็น เป็นที่สำหรับอุปสมบทเป็นเป็นแบบ ใช้สถานที่ตรงนี้แทนโบสถ์นะคะแทนโบสถ์ในการในการบวชในการบวชของ พระสงฆ์ที่เพิ่นที่เพิ่นมาบวชมาศึกษาธรรมตรงนี้นะคะ ค่ะ จ้ะสำหรับวัดตรงนี้เพิ่นก็ได้สร้างความเลื่อมใสให้แก่ประชาชนให้แก่ชาวประชาพี่น้องเฮาทุกก็ว่ารอบสาสาธาสาทุกสาธารณไอ้ไอ้ ไอ้สารทิศนะคะโอ้ยยายน้องก็ได้ก็ทุกสารทิศนะคะที่เพิ่นมาเลื่อมใสมาศรัทธาเพิ่นก็มาก่อตั้งมาสร้างกันซอยกันแต่ละปีแต่ละปีแล้วมันก็นำไอ้กองกฐินแน่กองผ้าป่าแน่กอง ค่ะเอามาทอดเอามาถวายค่ะค่ะซึ่งก็ จะมี ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการก่อตั้งตรงนี้ก็ ก็ยายน้องก็บ่ขอเอ่ยถึงเพิ่นนะคะเนอะแต่เพิ่นก็คือตำแหน่งของเพิ่นก็ถึงเป็นถึงขั้นด็อกเตอร์พุ่นล่ะค่ะแต่ว่ายายน้องก็บ่กล่าวถึงเพิ่นดอกนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นบุคคลที่สามที่เฮาก็บ่สมควรที่จะกล่าวฮอดค่ะแต่ว่าคุณงามความดีของเพิ่นเพิ่นก็มาสร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ไว้นะคะเพิ่นก็มาซอยตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้เบิด สิ้นอายุขัยไปแล้วล่ะค่ะของสำหรับเพิ่นผู้ที่เพิ่นมาเป็นผู้บูรณะของวัดวัดตรงนี้มาค่ะค่ะนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋ากับบุญวาสนาบารมีเนาะค่ะเนาะที่ยายก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของยายน้องที่ได้มาร่วมมาเฮ็ดมาทำมาร่วมปฏิบัติธรรมนำเพิ่นนะคะ ซึ่งก็ได้มาซอยซอยเพิ่นทับถึงแม้ว่ายายน้องสิเกษียณอายุมาแล้วเกษียณอายุราชการมาซึ่งแต่ก่อนก็ยายน้องก็อยู่พุ่นล่ะค่ะตำบลหนองสังอำเภอเกียงค้อจังหวัดชัยภูมิเฮาก็ได้ดำรงตำแหน่งทำการทำงานอยู่ทางพุ่นค่ะหลังจากที่เกษียณมาแล้วก็ยายน้องก็ กลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านก็คือทางตำบลบ้านเก่ายาดีเฮานี่ล่ะค่ะถึงกะอำเภอแก่งค้อคือเก่าล่ะค่ะอำเภอแก่งค้อนำกันแต่ว่าก็คนละส่วนคนละฝากฝั่งที่เฮาสิไปหากันซึ่งกันและกันซึ่งยายน้องก็ไปยากลำบากเพราะว่าสาเหตุก็คือจากการเดินทางนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ซึ่งก็ห่างกันไปถึง สี่สิบห้าสิบโลนะคะกับไอ้ วัดที่ ยายน้องก็คือวัดป่าบ้านหนองไฮนี่ค่ะซึ่งมื้ออื่นเนี่ยเพิ่นก็จะเป็นมื้อ มื้อทอดกฐินทอดมหากฐินเป็นบุญมหากฐินอย่างอันยิ่งใหญ่นะคะของทุกปีของแต่งแต่ละแต่ละวัดแต่ละวัดนะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ กฐิน กองหนึ่งก็คือสร้างอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เฮ็ดไปแล้วนะคะเฮ็ดไปแล้วตั้งแต่วันที่ วันที่สิบ ยี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ จากบัดนี้ก็ก็คือวันที่ วันที่สอง วันที่สองพฤศจิกายนนะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เลยได้มารวบซอยเพิ่นได้มาเฮ็ดก่อตั้งมาสร้างมาไอ้ประดับเอ่อเออหมายถึงยายน้องอาจจะใส่คำเว้าผิดค่ะยายน้องก็ได้มาประดับ ไอ้ความงามให้แก่ศาลาก็คือใส่ไอ้ประดับผ้าประดับ ไอ้ทุกอย่างนะคะแล้วก็มีการจัดแต่งจัดทำดอกบัวพับดอกบัวขึ้นมามามาถวายนะคะมาถวายมาบูชาเพิ่นนะคะนี่ก็นะคะก็คือแจกันดอกบัวที่ ยายน้องและก็เพื่อนๆ ค่ะที่มาเฮ็ดซอยๆกันนะคะกับชาวบ้านเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยๆกันเฮาก็ซอยๆกันหลายๆทางนะคะก็อันนี้ล่ะค่ะก็คือไอ้เฮ็ดดอกบัวมาไอ้บูชาเพิ่นตรงนี้นะคะ ซึ่งมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็จะมีก็มื้ออื่นก็หมายถึงวันที่ สามวันที่สามพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเนี่ยค่ะคือวันที่สามก็เป็นมื้อมื้อองค์รวมองค์มหากฐินมื้อทอดทอดมหากฐินตรงนั้นนะคะค่ะเพิ่นก็จะได้ขึ้นมา ทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนศาลาตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะที่ที่ยายน้องใส่คำว่าอยู่บนคือเพิ่นก็เป็นศาลา สองชั้นนะคะสองชั้นชั้นที่ชั้นสูงที่สุดนะคะนี่นี่คือชั้นที่สูงค่ะที่ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปเฮ็ดหยังให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะสำหรับรอบๆศาลานะคะอันนี้ก็คือภายในภายในศาลาค่ะภายในศาลาตรงที่เพิ่นเวลาเพิ่นมาอุปสมบทหรือเพิ่นพาลูกพาหลานมาบวชนะคะค่ะเพิ่นก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะมาทำพิธีตรงหน้าองค์พระสากยะ เฮานี่นะคะจ้ะ นี่แหละค่ะเพิ่นก็จะมาทำอยู่ต่อหน้าองค์ ไอ้ พระจอมไตรพระจอมไตรศาสดามาสากยมุนีตรงนี้นะคะสากยมุนีนะคะพระจอมไตรสากยมุนีนะคะค่ะ เพิ่นก็เป็นองค์พระ องค์พระนี่เพิ่นก็จะมาตั้งแต่ตั้งแต่ลาวเลยค่ะเป็นแบบเป็นแบบพระมาตั้งแต่ลาวนะคะซึ่งซึ่งเพิ่นก็สั่งสั่งมาตรงแบบนี้เองนะคะก็คือต้องเพิ่นต้องการองค์ ที่รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะเอามาไว้ตรงนี้ค่ะเพิ่นก็จะเป็นว่าทำการบวชการ ดีสำหรับแก่ ญาติธรรมที่เพิ่น มาศึกษาธรรมมา ไอ้บวชมาบรรพชาอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านะคะค่ะก็คือเพิ่นก็มีตำแหน่งในการก็เป็นตำแหน่งของพระมหาอุปัชฌาย์นะคะที่เพิ่นได้ เป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชตรงนี้นะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อบุญธรรมกัลยาโณเฮาเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้ะบนซึ่งบนศาลานี่เพิ่นก็ประดิษฐาน ประดิษฐ์ไอ้เพิ่นก็นำไอ้รูปของ ไอ้เพิ่นเอิ้น ไอ้ยายน้องเอิ้นถูกบ่ <laughs> ภาษาพระยายน้องก็อาจจะเอิ้นเอิ้นบ่ถูกเนาะเพิ่นเอิ้น รูป รูปเหมือนเพิ่นถึงรูปถึงรูปรูปแล้วเนาะเอิ้นรูปแล้วเนาะ <laughs> เอิ้นรูปแล้วเนาะแต่รูปของเกจิอาจารย์ทุกทุกพระองค์นะคะเพิ่นก็จะมาติดเอามาติดเอามาประดิษฐานไว้บนบนศาลาตรงนี้นะคะอ่าก็ซึ่งไอ้หลวงพ่อบุญธรรมนี่เพิ่นก็เป็น เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ไอ้ หลวงปู่หล้านะคะหลวงปู่หล้า เขมปัตโตค่ะหลวงปู่หล้าเขมปัตโตซึ่งเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หล้าเฮานะคะเพิ่นก็ เพิ่นก็เคยไปปฏิบัติธรรมไปบวชไปนี่เพิ่นก็ของเพิ่นนะคะซึ่งเพิ่นก็ไกว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ครองพรรษาได้ก็ เยอะค่ะเยอะค่ะ <laughs> ซึ่งอายุอานามเพิ่นก็บ่ได้แตกต่างไปจากยายน้องหรอกค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะนะคะเพิ่นก็เป็นพระที่ก่อสร้างแล้วก็มีฝีมือมีฝีมือในการ ทำในการเฮ็ดนะคะพื้นพื้น ศาลานี่ก็เฮ็ดด้วยไม้แล้วก็เป็นไม้ไม้เบิดค่ะไม้ ไม้ไอ้ปูนเนี่ยก็มามาเสริมกันทีหลังอีกค่ะมาเสริมมาทีหลังแต่ศาลาที่แท้จริงก็สร้างมาจากไม้นะคะซึ่งก็เป็นเสาเป็นหยังก็ใหญ่อย่างคักเลยจนว่ายายน้องได้มาท้วงเพิ่นแล้วค่ะปื๊ดหลวงพ่ออันเสาใหญ่ปานนี้เฮาสิเอาขึ้นได้จั่งใดเอาขึ้นได้อยู่ซั่นแล้วว่า <laughs> ขึ้นได้อยู่นะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ ก็คือว่าล่ะเนาะเฮาก็อยู่อยู่นำเพิ่นมาโดนนะคะอยู่นำเพิ่นมาโดนค่ะค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็นี่ค่ะยายน้องก็พามากราบมาไหว้นะคะบุญวาสนาที่ยายน้องได้มาร่วมมาร่วมมาแต่งอันนี้นำเพิ่นนะคะจ้าเพื่อนๆ ซึ่งมื้ออื่นมื้ออื่นคือวันที่สามเดือนพฤศจิกาซึ่งบุญกฐินนี่ก็เพิ่นก็มีกำหนดให้เฮาได้ เพียงเดือนเดียวนะคะหลังจากที่ออกพรรษานะคะวัดต่างๆเพิ่นก็ เริ่มทยอยกันจับ จับเอามือเอาเว้นนะคะจับมือจับเว้นแล้วปั๊บมีการปัก ปักธงกฐินปักอันนี้กันค่ะที่ยายน้องเคยเว้าเคยกล่าวมาจากคลิปก่อนๆนะคะคือการที่เพิ่นมาจองกฐินเพิ่นก็จะเอาธงนะคะมาปักมาจองนะคะอันนี้ก็มีเจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพไอ้เพิ่น มาจากทางไอ้ ทางอุดรนะคะทางอุดรค่ะเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพปีนี้นะคะเพิ่นก็มาค่ะซึ่งก็เพิ่นก็ ดำรงตำแหน่งเป็น หมอเป็น นี่พุ่นล่ะค่ะเพิ่นก็มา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 เป็นเจ้าภาพตรงนี้นะคะในการนี่ก็ ในไอ้ในกององค์มหากฐินตรงนี้นะคะซึ่งก็ จัง พวกเฮาญาติธรรมทั้งหลายก็ไปร่วมไปร่วมนะคะไปร่วมไปร่วมในการในการสร้างองค์มหากฐินตรงนี้นะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้มีโอกาสก็คือได้ซื้อซื้อผ้านะคะเพื่อไปประดับตกแต่งวัดเพราะว่าผ้าที่เคยหาเคยหยังมันก็มันก็สูญหายไปเนาะค่ะเนาะมันก็เฮาก็เฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันไปไสกันต่อไปเพราะว่ามันเป็นเป็นของวัดของวาเนาะค่ะผู้นั้นมายืมผู้นี้มายืมเพิ่นก็อาจสิลืมมาส่งมาหยังเพิ่นยืมไปเพิ่นก็ยืมไปในนามของวัดนี่แหละค่ะก็บ่บ่คิดอิหยังหลายนะคะเนาะเนาะก็ค่ะเมื่อมันบ่พอก็หาเพิ่มนะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ก็คุณครูก็ซอยกันร่วมกันนะคะร่วมกันสร้างร่วมกันหาตรงนี้นะคะ การร่วมกันหาในการมาตกแต่งเพื่อตกแต่งแก่วัดแก่วาให้สวยงามในในวัน บุญในวันไอ้มหากฐินช่วงนี้นะคะค่ะบุญมหากฐินหรือ ไอ้บุญงานต่างๆสำหรับวัดนี้นะคะเนาะเพิ่นก็เพิ่นจะงดเว้นในการเปิดเสียงเพลงเด้อค่ะเด้อค่ะจะบ่ได้ยินเสียงเพลงซึ่งแม่นแม่นยายน้องจะมาไลฟ์สดไลฟ์หยังเฮ็ดหยังก็ได้ค่ะเฮ็ดได้เพราะเพราะว่า เพิ่นมันมันจะบ่มีเสียงรบกวนตรงนั้นนะคะบ่มีบ่มีคำว่าจะสิว่าต้องหลบหลีกเสียงเพลงต้องเสียงเพลงมาจั่งซั้นจั่งซี้บ่มีแล้วค่ะเพราะว่าอยู่วัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่ใช้เพิ่นบ่ใช้เสียงแบบแบบไอ้ไอ้มหรสพมหรสพแบบครึกครื้นมีเสียงที่ ม่วนที่ม่วนที่ยินอิหยังจั่งซั้นค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือสงบจริงๆก็สงบคือเพิ่นเพิ่นจะใช้เสียงนี่ก็ใช้แต่ช่วงตอน ที่ เพิ่นจะใช้ช่วงที่เพิ่นประชาสัมพันธ์น่ะค่ะประชาสัมพันธ์ต่างๆเอ่อเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็คันบ่ซั้นเพิ่นก็จะที่ที่เพิ่นเปิดที่เพิ่นเน้นเปิดที่สุดก็คือคือการปะตะปาฐกถาธรรมของ ไอ้ เพิ่นก็ปาฐกถาธรรมของไอ้หลวงปู่ หลวงปู่มั่นนั่นน่ะค่ะหลวงปู่มั่นนะคะค่ะ นั่นล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นก็จะใช้จะใช้เสียงคือช่วงนั้นคือแบบแบบนั้นนะคะค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ยายน้องก็มีโอกาสได้มาส่องข้างในให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะค่ะส่องข้างในว่ามันเป็นจั่งใดเป็นตามาปฏิบัติธรรมบ่เป็นตามานี่บ่เห็นเสาบ่คะเสาล่ะค่ะเสาใหญ่เสาไม้ค่ะเสาไม้เสาใหญ่อีหลีค่ะตรงไอ้นี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะก็คือรูปรูปขององค์พระเกจิอาจารย์เก่าๆค่ะที่เพิ่นล่วงที่เพิ่นละ สังขารค่ะละสังขารไปแล้วค่ะค่ะมีหลายๆพระองค์นะคะเพิ่นก็เอาขึ้นเอาขึ้นไว้เพิ่นก็เอาไว้นำข้างจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นคือรอบรอบศาลาเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับรูปไอ้เกจิอาจารย์เพิ่นตรงนี้นะคะค่ะยายน้องก็ได้ส่องให้เพื่อนๆเอาเบิ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าก็สาธุอนุโมทนาก็สาธุกราบพระกราบสงฆ์นำกันเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะ จ้าจ้าซึ่งซึ่งกับมื้ออื่นก็คือวันที่วันที่สามกับวันที่สามเดือนพฤศจิกายนนะคะวันที่สามเดือนพฤศจิกายนก็ซึ่งก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮาก็ก็จะเป็นมื้อที่เพิ่นก็จะได้ทอดกฐินนะคะก็ซึ่งก็มีพระมาบิณฑบาตนะคะมาบิณฑบาตพระประมาณหกสิบรูปนะคะกับเพื่อนๆจ้าจ้านี่ค่ะเพื่อนๆยายน้องก็มีโอกาสก็ส่องให้เพื่อนๆนะเบิ่งนี่ค่ะก็เป็นรูปของพระอาจารย์ของครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ครูอาจารย์เฮานะคะค่ะตั้งแต่เก่าแต่ก่อนที่เพิ่นที่เพิ่นได้ละสังขารไปค่ะเพิ่นก็เอานำเก็บรูปเก็บนี่ก็มาไม่ประดิษฐานไปในศาลาแห่งนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อว่าเฮาขึ้นไปเฮาจะได้กราบได้ไหว้นะคะกราบได้ไหว้เพิ่นนะคะถ้าหากว่าเพิ่นเปิดไอ้ศาลาข้างบนให้ให้ประชาชนขึ้นไปสิศาลาข้างล่างเพิ่นก็จะปิดไว้นะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ต้องการให้พระให้เจ้าเข้าไปอยู่ในในในส่วนนั้นนะคะเพราะว่าถ้าชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาก็มันก็มันก็คล้ายๆกับจะอยู่อยู่บนหัวเพิ่นนะคะเพิ่นเพิ่นจะปิดข้างล่างนะคะบ่ให้ผู้ใดเข้าไปในตรงนั้นนะคะค่ะนี่แหละค่ะคือภาพพระอาจารย์เกจิอาจารย์ผู้เก่าๆแก่ๆเพิ่นนะคะที่เพิ่นละสังขารไปแล้วนะคะค่ะก็มีหลายองค์นะคะเบิ่งเบิ่งเอาเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าองค์ใดเป็นจังใดอ่าองค์ใดชื่อว่าจังใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อซึ่งก็ยายน้องก็ไล่บ่ถูกค่ะไล่บ่ถูกว่าผู้ใดไปเพิ่นองค์ใดเพิ่นเป็นจังใดองค์ใดเพิ่นชื่อว่าจังใดนะคะซึ่งก็ยายน้องก็มารวบรวมเบิ่งบ่ถูกนะคะเพื่อนๆเบิ่งเอาเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าร่วมใจกันร่วมกันเบิ่งร่วมกันแยงเอาเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆยายน้องส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะนี่คือข้างในศาลาเฮานะคะในศาลาการประเรียนเสาเห็นบ่ค่ะเห็นเสาบ่ <laughs> เสาศาลาเสาใหญ่ค่ะเสาใหญ่ <laughs> ค่ะก็เป็นบุญวาสนานะคะที่ได้มาพ้อได้มาเฮ็ดนะคะได้มาร่วมมาร่วมนำเพิ่นก็ถือก็ยายน้องก็ถือว่าเป็นบุญบุญเยอะค่ะบุญบุญเยอะค่ะแล้วก็ขอเพื่อนๆทุกท่านนะคะจงสาธุการนำกันเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะกราบพระกราบนี่นำกันกับยายน้องเด้อเพื่อนๆ ซึ่งก็ยายน้องก็บ่มีปรารถนาสิ่งใดที่เยอะแยะไปกว่า ขอให้ชีวิตของเฮาจง ไอ้มีแต่ความรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ให้อยู่ดีมีแรงให้แข็งเหี่ยแข็งแรงค่ะ ให้มีโอกาสได้สร้างน้ำทำบุญอีกต่อไปนะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเพื่อจะได้สร้างสมสร้างสมกองบุญนี้ไปไว้แต่กินภายในภาคภพหน้าเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งก็เกิดมาในชาตินี้ก็ ขอให้ ลูกหลานขอให้ เพื่อนๆของยายน้องทุกผู้ทุกคนนะคะก็ลูกหลานทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะค่ะเกิดมาชาตินี้ก็ขอให้มีให้ มีดวงตาที่เห็นแจ้งค่ะขอให้ดวงมีดวงตาที่เห็นธรรมเด้อค่ะค่ะก็ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้าพุ่นล่ะจ้าเพื่อนๆจ้าก็ขอเพิ่นนะขอเพิ่น ก็คือปะความปรารถนาความปรารถนาที่ได้มาร่วมมาเฮ็ดนำเพิ่นน่ะก็คือปรารถนา สิ่งนี้ค่ะปรารถนาสิ่งนี้คือปรารถนาที่จะพบองค์พระพุทธเจ้าเฮาทุกชาติทุกชาติไปจ้าเพื่อนๆ นั่นล่ะค่ะคือดอกบัวนะคะดอกบัวที่เฮาพับแล้วเอามาประดิษฐานไว้ข้างบน อ่าบนศาลาค่ะประดิษฐานบูชาต่อองค์หน้าพระเพิ่นนะคะ ซึ่งองค์พระตรงหน้านี่ก็ จำไว้เด้อค่ะเด้อค่ะจำ ซอยยายน้องเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ซึ่งเพิ่นก็ กับคือพระ คือพระจอมไตรศาสดา สากยมุนีนะคะพระจอมไตรศาสดาสากยมุนีคือองค์พระตรงหน้าของเฮานะคะองค์พระพุทธรูปตรงหน้าของเฮาเนี่ยค่ะค่ะ ที่เพิ่นนะประดิษฐานอยู่ในขณะนี้นะคะเอามาเป็น องค์พระ ประดิษฐานอยู่ที่ บนศาลาตรงนี้นะคะบนศาลาของวัด ป่าบ้านหนองไห่เฮานะคะเพื่อนๆจ๋า จ้าซึ่งในคลิปที่ผ่านมายายน้องก็เคยก็ได้ถ่ายได้ทำ รอบๆบริเวณข้างนอกของศาลานะคะซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นระเบียงรอบรอบ ศาลาเนี่ยค่ะจะเดินอ้อมได้อ้อมอ้อมได้เลยนะคะสำหรับไปข้างบนข้างบนศาลานะคะเราจะเดินอ้อมได้ค่ะซึ่งก็ ยายน้องก็ได้ ทำคลิปทำหยังให้เพื่อนๆเราเบิ่งว่าข้างบนศาลามันเป็นจั่งใดค่ะรอบรอบศาลาค่ะซึ่งมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อบุญมันมีอิหยังแหน่ค่ะมีโรงทานมีหยังเยอะแยะกันค่ะจ้ะ ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อโฮมเด้อค่ะเด้อเพิ่นเอิ้นมื้อโฮมนะคะธรรมดาปกติเพิ่นจะเอิ้นเป็นมื้อมื้อโฮม มื้อโฮมมื้อโฮมกองบุญทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็จะเอามาโฮมกันเอามาท้อนกันภายในมื้อนี้ค่ะมีผลหมากรากไม้เพิ่นก็มาโฮมมาท้อนกันซึ่งเพิ่นก็จัดแจงแบ่งไว้ไว้ข้างล่างค่ะก็ไว้ข้างล่างนะคะส่วนข้างบนนี้เพิ่นก็จะเอาขึ้นมาตั้งแต่กองมหากฐินนะคะซึ่งก็จะมีผ้าผ้ากฐิน ผ้ากฐินซึ่งพระ ก็สำหรับยายน้องบ่อาบ่บ่กล่าวถึงวัดอื่นนะคะสำหรับวัดนี้ผ้าที่เพิ่นเอามาเป็นมหากฐินอีหลีก็คือผ้าผ้าขาวนะคะผ้าขาวซึ่งเพิ่นในมื้อนั้นเพิ่นจะเอาไปตัดเพิ่นจะเอาไปตัดไป จะมีผู้ผู้ตัดผู้เย็บนะคะมีผู้ตัดผู้เย็บก็คือพระเพิ่นเพิ่นจะตัดเพิ่นจะเย็บเพิ่นจะย้อมเพิ่นจะย้อมภายในมื้อนั้นพร้อมในการเฮ็ดเป็นไอ้พวกไอ้ ผ้าไตรนะคะผ้าไตรผ้าไตร ใน นี่ก็คือคือวัดวัดตรงนี้เพิ่นก็จะคล้องตรงนี้ไว้ตลอดนะคะคล้องตรงนี้ไว้ตลอดคือการย้อมผ้าย้อมผ้าแล้วก็เย็บผ้าเย็บผ้าไปในมือมือบุญกฐินนี่นะคะก็เพิ่นก็จะเพิ่นก็จะเล็งเล็งช่วง ช่วงเช้าช่วงเช้าช่วง ไอ้ ถวายผ้านะคะเพิ่นจะเล็งช่วงสามโมงนะคะเพิ่นก็จะได้เลิกสามโมงแล้วก็จะให้แล้วเสร็จให้แล้วเสร็จภายใน ไอ้เวลาสี่โมงถึงห้าโมงค่ะต่ออย่างนั้นเพิ่นก็จะเอาผ้าเนี่ยค่ะไปตัดเอาผ้าไปตัดแล้วก็ไปย้อมภายในมื้อนั่นแหละค่ะเพิ่นก็จะไปย้อมเอาไปตัดไปเย็บไปเย็บไปย้อมในมื้อนั้นเลยมื้อคือคือตรงคือมื้ออื่นคือวันที่สามเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะแล้วก็ซึ่งก็และไอ้มีการก็จะตอนเช้ากันคือมีการทำบุญตักบาตรค่ะพระเพิ่นก็จะมาบิณฑบาตค่ะซึ่งปีนี้ก็จะมีองค์หลวงปู่หลวงปู่เล็กนะคะหลวงปู่เล็กซึ่งก็ยายน้องก็ลืมลืมฉายาเพิ่นนะคะก็เป็นคนที่จำบ่ได้แล้วก็บ่ได้จดไว้ลืมคาวค่ะก็เพิ่นก็จะมา ร่วมในการบิณฑบาตครั้งนี้พร้อมนะคะก็ถือเป็นบุญเป็นบุญวาสนาค่ะที่ได้พบได้เจอเพิ่นนะคะเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะองค์ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวยายน้องก็มีก็อาจจะเป็นไอ้ อี พี หลังนะคะที่ยายน้องจะได้เอาภาพของเพิ่นของหลวงปู่เหล็กออกมาให้เห็นในขณะที่เพิ่นมาบิณฑบาตนะคะมาบิณฑบาตให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะคะเด้อขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แก่ยายน้องเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะขอให้เพื่อนๆทุกท่านก็จงมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะจ้าค่ะค่ะค่ะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมดังเฮาปรารถนาเด้อเพื่อนๆจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อค่ะความเจ็บก็อย่าได้ความไข้เฮาก็อย่ามีเด้อหายให้กวดหนีดีให้กวดเข้าเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะยายน้องก็ ได้ขอขอบบุญขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ๋าที่มาให้กำลังใจยายน้องค่ะค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวสั้นๆเด้อค่ะเด้อว่า โยนิสีทุกทนนาจงเป็นสุขเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์ทุกเมื่อเถิด จ้าเพื่อนๆจ๋าโยนิสีก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมารวมภายในโลกนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าคือมันจะรวบรวมได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะที่ที่เฮาเอ่ยไปบ่ถึงนะเฮาเอ่ยไปบ่ฮอดค่ะซึ่งแกยายน้องแกใส่คำว่าโยนิสีนะคะโยนิสีทุกถ้วนหน้าค่ะจงเป็นสุขเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์ทุกเมื่อเถิดจ้ะจ้ามาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็จะขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า จ้ายายน้องก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะคะเด้อขอขอบคุณจ้า และขอสวัสดีอีกครั้งนะจ๊ะสวัสดีจ้า